ทุกวันนี้เวลาเราเปิดดูข่าวต่างประเทศ ถ้าได้ยินชื่ออิหร่าน ภาพในหัวของทุกคนคืออะไรครับ รัฐอิสลามหัวรุนแรง โครงการนิวเคลียร์ที่โลกต้องหวาดผวา หรือศัตรูหมายเลขหนึ่งของอเมริกา ที่พร้อมจะจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ทุกเมื่อ แต่เชื่อไหมครับ ว่าความเกลียดชังที่เราเห็นกัน มันคือหนังคนละม้วนกับในอดีตเลย เพราะครั้งหนึ่งสองชาตินี้เคยเป็นมหามิตรที่แนบแน่นที่สุด ชนิดที่เรียกว่า อเมริกามีเครื่องบินรบตัวท็อป ก็พร้อมจะประเคนให้อิหร่านก่อนใคร กรุงเตหะรานเคยถูกเรียกว่า ปารีสแห่งตะวันออก ที่หนุ่มสาวเดินจูงมือ ใส่กระโปรงสั้นใช้ชีวิตศิวิไลซ์ไม่ต่างจากยุโรป เกิดอะไรขึ้นกับสายสัมพันธ์ที่เคยหวานชื่น ทำไมจากคนที่เคยรักกันถึงกลายเป็นเกลียดกันเข้ากระดูกดำ คำตอบไม่ได้อยู่ในข่าวหน้าหนึ่ง แต่ซ่อนอยู่ในแผนลับของ CIA เมื่อ 70 ปีก่อน ที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล วันนี้นักเล่าข้ามเวลาขอเสนอตอน เปิดแฟ้มลับแห่งเปอร์เซีย ไขปมความแค้นบรรลือโลก อิหร่าน vs อเมริกา ก่อนจะไปคุยเรื่องการเมือง ผมอยากให้ทุกคนลืมภาพจำของอิหร่านทิ้งไปซะก่อน แล้วมองกลับไปที่รากเหง้าของพวกเขา คนอิหร่านมีความภูมิใจในชาติของตัวเองสูงมาก เพราะเขาคือทายาทสายตรงของจักรวรรดิเปอร์เซีย อภิมหาอำนาจแรกๆของโลกที่มีอารยธรรมเก่าแก่ ยิ่งกว่ากรีกหรือโรมันเสียอีก ในยุคที่โลกป่าเถื่อน กษัตริย์เปอร์เซียผู้ยิ่งใหญ่อย่าง พระเจ้าไซรัสมหาราช กลับเลือกปกครองโลกด้วยความเมตตา เมื่อพระองค์ตีกรุงบาบิโลนแตก สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่คือการปลดปล่อยทาสและให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา หลักการของพระองค์ถูกจารึกไว้บนแท่งหินดินเผาที่เรียกว่าไซรัสไซลินเดอร์ ซึ่งทั่วโลกยกย่องให้เป็นกฎบัตรสิทธิมนุษยชนฉบับแรกของโลก นี่คือ DNA ของชาวอิหร่าน พวกเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นประเทศโลกที่ 3 แต่มองตัวเองคือผู้สร้างอารยธรรม ศักดิ์ศรีตรงนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครพยายามมากดหัวพวกเขา พญาเสือแห่งเปอร์เซียตัวนี้ จะไม่มีวันยอมจำนน ตัดภาพมาที่ศตวรรษที่ 20 โชคชะตาของอิหร่านเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อมีการค้นพบขุมทรัพย์ที่ฝังอยู่ใต้พื้นทราย นั่นคือน้ำมัน ในปี 1908 อิหร่านกลายเป็นประเทศแรกในภาคตะวันออกกลางที่ขุดพบน้ำมันมหาศาล แต่แทนที่ความรวยจะตกถึงมือชาวบ้าน มันกลับกลายเป็นคำสาป เพราะผู้ที่เข้ามาสัมปทานและดูดกินผลประโยชน์กลับไป คือจักรวรรดิอังกฤษ ผ่านบริษัทที่ชื่อว่า Anglo Persia Oil Company ซึ่งต่อมาก็คือ BP ในปัจจุบัน ลองคิดดูนะครับ น้ำมันของอิหร่าน แผ่นดินก็ของอิหร่าน แต่อังกฤษแบ่งกำไรให้รัฐบาลอิหร่านเพียงแค่เศษเงิน ประมาณ 16% ที่เมืองอาบาคาน ซึ่งเป็นแหล่งขุดน้ำมัน เจ้าหน้าที่ชาวอังกฤษอาศัยอยู่ในบ้านพักสุดหรู มีสนามกอล์ฟ มีสระว่ายน้ำ แต่คนงานชาวอิหร่านกลับต้องนอนในเพิงสังกะสี ไม่มีน้ำสะอาด ไม่มีไฟฟ้า ความเหลื่อมล้ำที่น่ารังเกียจนี้สะสมมาเรื่อยๆ จนมากระทั่งการมาของชาย ผู้เป็นความหวังของชาติ ปี 1951 ประชาชนอิหร่านเทคะแนนเสียงเลือกตั้งถล่มทลายให้กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่า โมฮัมเหม็ด โมซัดเดก ชายคนนี้คือนักชาตินิยมตัวจริง เขาประกาศนโยบายที่ทำให้อังกฤษต้องช็อก นั่นก็คือการยึดคืนกิจการน้ำมันกลับมาเป็นของชาติ เขาบอกว่าน้ำมันของเราต้องเป็นของเรา อังกฤษโกรธจนควันออกหูครับ พยายามคว่ำบาตรทุกทาง แต่โมซัดเดกก็ไม่ยอมถอย เมื่อจนตอก อังกฤษเลยหันไปสะกิดพี่ใหญ่อเมริกา พร้อมเป่าหูว่า เฮ้ยยู ถ้าปล่อยโมซัดเดกไว้ อิหร่านจะเสร็จโซเวียตนะ เดี๋ยวโลกเสรีจะเสียบ่อน้ำมันให้คอมมิวนิสต์ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว โมซัดเดกเกลียดคอมมิวนิสต์จะตาย แต่ยุคสงครามเย็น ข้อหานี้มันร้ายแรงที่สุด และแล้วฝันร้ายก็เริ่มขึ้น สิงหาคมปี 1953 ประธานาธิบดีสหรัฐอนุมัติแผนลับรหัส Operation Ajax CIA ส่งสายลับระดับพระกาฬชื่อว่า เคอร์มิส รูสเวลล์ เข้ามาพร้อมกระเป๋าเงินสดหลายล้านดอลลาร์ เขาจ้างนักเลงคุมบ่อน จ้างนักมวยปล้ำชื่อดัง ให้กลายเป็นหัวโจกม็อบรับจ้าง ออกมาเผาบ้านเผาเมือง สร้างสถานการณ์หลอกโลกว่า คนไม่เอาโมซัดเด็กแล้ว สุดท้าย รถถังเคลื่อนพลเข้าไปถล่มบ้านพักนายก โมซัดเด็กต้องปีนกำแพงหนีตายในชุดนอน นี่คือบาปกำเนิดที่คนอิหร่านไม่มีวันลืม ว่าประชาธิปไตยของพวกเขา ถูกอเมริกาทำลายเพื่อผลประโยชน์น้ำมัน และอเมริกาก็อัญเชิญพระเจ้าชา กษัตริย์องค์แรกที่หนีออกนอกประเทศไปแล้ว ให้กลับมานั่งบัลลังก์อีกครั้ง ในฐานะหุ่นเชิดที่ว่านอนสอนง่าย หลังรัฐประหาร อิหร่านเข้าสู่ยุคที่ดูเหมือนจะเจริญรุ่งเรือง พระเจ้าชาพยายามเปลี่ยนประเทศให้เป็นตะวันตก ผู้คนแต่งตัวทันสมัย เศรษฐกิจตัวเลขดี แต่เบื้องหลังฉากหน้าดูสวย คือความกลัว พระเจ้าชาจัดตั้งหน่วยตำรวจลับสุดโหด ชื่อว่าซาวัก โดยการเทรนของ CIA ใครที่วิจารณ์กษัตริย์ หรือต่อต้านอเมริกา หายตัวสาบสูญ ปี 1971 พระเจ้าชาจัดงานเลี้ยงฉลอง 2,500 ปีอาณาจักรเปอร์เซีย ใช้งบมหาศาล เนรมิตเมืองเต็นท์ติดแอร์ กลางทะเลทราย สั่งอาหารและไวน์บินตรงจากต่างประเทศ เพื่อรับรองกษัตริย์ผู้นำทั่วโลก แต่ในขณะที่แขกกินคาเวียร์ราคาแพง ชาวบ้านอิหร่านในชนบทกลับยังยากจน และถูกซาวักกดขี่ ความกดดันนี้เหมือนหม้อต้มแรงดันน้ำสูง รอแค่ไม้ขีดก้านเดียว และไม้ขีดก้านนั้นถูกจุดขึ้นในปี 1979 ประชาชนนับล้าน ทั้งนักศึกษา คนจน ฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวา รวมตัวกันขับไล่พระเจ้าชาจนต้องหนีตายออกนอกประเทศ และต้อนรับผู้นำทางจิตวิญญาณ อายาตุลลอฮ์โคไมนี กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ อิหร่านเปลี่ยนจากพันธมิตรตะวันตก กลายเป็นสาธารณรัฐอิสลามที่ประกาศก้องว่า อเมริกาคือปีศาจ จุดที่ตัดขาดกันถาวร คือเหตุการณ์วิกฤตตัวประกันสถานทูตสหรัฐ เมื่อนักศึกษาบุกยึดสถานทูตสหรัฐ และจับคนอเมริกัน 52 คน เป็นตัวประกันนานถึง 444 วัน อเมริกาพยายามกู้หน้าด้วยแผนลับ Operation Angle Claw ปฏิบัติการกรงเล็บอินทรี นี่คือภารกิจของหน่วยรบพิเศษ Delta Force ที่ต้องบินลอบเข้าสู่กลางอิหร่านเพื่อชิงตัวประกัน แต่เหมือนคำสาปแห่งเปอร์เซียมีอยู่จริง ทัพสหรัฐเจอพายุทรายถล่ม เครื่องบินขัดข้อง และสุดท้ายเครื่องบินเกิดชนกันเอง กลางทะเลทราย ทหารอเมริกันเสียชีวิต 8 นาย โดยที่ยังไม่ได้เริ่มรบ ความล้มเหลวที่น่าอัปยศนี้ทำให้อิหร่านประกาศกร้าวว่า พระเจ้าอยู่ข้างพวกเขา และอเมริกาคือยักษ์กระดาษที่ไม่มีอะไรน่ากลัว กลับมาที่คำถามตอนต้น ทำไมเรื่องเมื่อ 70 ปีก่อน ถึงยังพูดถึงกันถึงทุกวันนี้ เพราะอิหร่านเรียนรู้แล้วว่า การจะอยู่ร่วมท่ามกลางดงศัตรู เขาต้องแข็งแกร่ง เขาจึงสร้างเครือข่ายพันธมิตรไปทั่วตะวันออกกลาง และพยายามครอบครองเทคโนโลยีที่ชื่อว่า นิวเคลียร์ ไม่ใช่เพื่อไปบุกใคร แต่เพื่อเป็นตัวประกัน ว่าอเมริกาจะไม่กล้าส่งทหารมาทำรัฐประหารในบ้านของเขาอีกเหมือนปี 1953 เรื่องราวของอิหร่านสอนให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งครับ การที่มหาอำนาจเข้าไปแทรกแซงชักใยบ้านเมืองคนอื่น เพื่อหวังผลประโยชน์ในระยะสั้น มันอาจจะชนะในวันนี้ แต่มันจะสร้างปีศาจแห่งความแค้นที่ตามหลอกหลอนเขาไปอีก 100 ปี อิหร่านในสายตาชาวโลกอาจดูเป็นผู้ร้าย แต่ในสายตาของพวกเขาเอง เขาคือผู้ถูกกระทำที่กำลังยืนหยัดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของบรรพบุรุษเปอร์เซียอย่างสุดลมหายใจ ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งและเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ด้วย วันนี้นักเล่าข้ามเวลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ